สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับการอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยเป็นประจำแบบนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า อี พี นี้เราจะไปโฟกัสกันที่เกมศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ครับ ฟุตบอลไฮลักซ์รีโวไทยลีกนะฮะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดครับ พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีอย่างแท้จริงนะครับ ก็ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยก็ ต่างคว้าชัยชนะมาด้วยกันทั้งสองทีมนะฮะโดยเกมวันนี้ครับแข่งขันกันก็ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ก็เล่นกันที่ สนาม Thunder Dome Stadium นะครับ ก็นี่ก็เป็นไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เลกแรกนะครับ ก็เมืองทองเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนนะครับ โดยเกมนี้ทางเจ้าบ้านครับอย่างเอ่อเมืองทองนะฮะก็มีการส่งผู้เล่นนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงประกอบด้วยพีรพงษ์เรือนนินนะครับ เป็นผู้รักษาประตูนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีเจสเปอร์นีโฮมครับ ลูคัสโรชา สุพรปีนากาตาโพนะฮะก็เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ บุญทวีเทพวงศ์ซาดอมีซาเยฟ วิรเทพป้อมพันธ์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมิดฟิลด์เชิงสูงคนหนึ่งก็ได้รับโอกาสจากทางมาริโอ ยูรอฟสกี้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ยังมีวงศกรชัยกุลเทวินครับ อติคุณมีท้วม เฮนรี่อาเนเยนะฮะ เกมที่ชนะราชบุรี หนึ่งศูนย์ เนี่ย อาเนเยก็เป็นคนยิงประตูชัยด้วยนะฮะ นอกจากนั้นก็มีวิลเลนพ็อปครับ นี่ก็เป็น ผู้เล่นต่างชาติในแนวรุกนะครับ ขยับมาที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ของทางโค้ชมาซาทะดะ อิชิอินะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นที่ต้องบอกว่าตอนนี้พาบุรีรัมย์บินสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็ก่อนเจอเมืองทองเนี่ยก็นำห่างจากทีมอันดับสองเนี่ยห่างถึงห้าคะแนนด้วยกันนะครับ ซึ่งก็ถ้าหากชนะนั้นนี้เนี่ยคะแนนก็จะขยับห่างออกไปก็มีโอกาสสูงนะฮะ โดยเกมนี้อิชิอิส่ง สิบเอ็ด ตัวจริงครับ ผู้รักษาประตูยังเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ ผู้รักษาประตูจอมเก๋า แดนหลังก็มีพรรษาเหมวิบูลย์ครับ เลบินสุรากา นฤบดินทร์วีรวัฒโนดมนะครับ กัปตันทีมและธีรทรบุญมาทันนะครับส่วนกองกลางเนี่ยก็มีพีรดลฉ่ำรัศมีนะฮะ รัตนากรไหมคามิ สัตลักษณ์ไหประโคน สุภโชคสารชาตินะครับ อายุบมาซิก้า และโจนาธานโบลินกีนะครับ นี่ก็เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับ ส่วนเกมการแข่งขันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเปิดฉากมาก็เป็นทาง บุรีรัมย์กับเมืองทองก็สู้กันได้สูสีนะครับโดยแต่เป็นประตูแรกเนี่ยเป็นทางรัตนากรใหม่คามินะฮะที่ได้ยิงฟรีคิกนะครับทางฝั่งซ้ายนอกกรอบเขตโทษนะครับข้ามกำแพงเข้าไปนะครับโดยจังหวะแรกเนี่ยทางผู้รักษาประตูของเมืองทองอย่างพิรพงษ์เรือนนินเนี่ยปัดได้ครับแต่ลูกยิงจากทางฝั่งซ้ายด้วยเท้าขวาของทางรัตนากรใหม่คามิเนี่ยค่อนข้างที่จะพุ่งแรงและเร็วนะครับก็เรียกว่ารัตนากรยิงต่อหน้าต่อตาทางฝั่งของเอ่อกุนซืออย่าง มาโน่โพกิ้งนะครับที่ก็ได้เข้าไปชมเกมในซูเปอร์บิ๊กแมตช์นี้ด้วยนะครับก็ถือว่ามีโอกาสเลยฮะหลังจากฟอร์มของรัตนากรใหม่คามิที่ยิงประตูลูกนี้เข้าไปก็น่าจะไปเข้าตาของทางมาโนโพกิ้งได้เหมือนกันนะครับจากนั้นครับพอเสียประตูเมืองทองก็พยายามบุกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับโอกาสครองบอลเนี่ยเมืองทองทำได้ดีกว่า เยอะแยะเลยนะครับเกือบ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทางบุรีรัมย์ก็สามารถที่จะ เล่นตามแท็กติกเน้นเกมรับและโต้กลับได้อันตรายหลายครั้งนะก็มีโอกาสที่จะพังประตูเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่ทั้งสองทีมจะทำอะไรกันเพิ่มเติมไม่ได้ครับก็เป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่บุกเฉือนชนะเมืองทองศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับจากประตูของรัตนากรใหม่คามินาทีที่ แปดของการแข่งขันนะครับก็ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยคว้าสามคะแนนไปครองแบบต่อเนื่องเลยนะฮะส่วนเมืองทองก็ ยังต้องสู้กันต่อนะครับเพราะว่าพวกเขาก็มีโอกาสที่จะ จบอันดับตารางด้วย ตำแหน่ง top four เหมือนกันนะครับก็ฟอร์มตอนนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับแม้จะแพ้บุรีรัมย์ก็ตามแต่รูปแบบการเล่นโดยรวมเนี่ยถือว่าสร้างผลงานได้ดีและน่าติดตามเป็นอย่างมากนะฮะก็ มี หลังจบเกมก็มีทางคุณเนวิน ชิดชอบครับประธานสโมสรก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน แฟนเพจลุงเนวินนะครับก็บอกว่า ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับกับชัยชนะ ซึ่งนัดนี้เนี่ยก็เป็นชัยชนะของทุกคนบุรีรัมย์สู้นะครับนี่ก็เป็นโพสต์ของทาง คุณเนวิน ชิดชอบนะครับผ่านแฟนเพจลุงเนวินนะครับขอบคุณทุกกำลังใจชัยชนะของทุกคนบุรีรัมย์สู้นะครับก็แน่นอนว่าทางคุณเนวินโพสต์เนี่ยก็ย่อมมีแฟนคลับมากดไลค์กดแชร์กันอย่างเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งครับก็เป็นซ้อต่ายครับกรุณา ชิดชอบนะครับก็นี่ก็เป็นเอ่อ อีกหนึ่งผู้บริหารของทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะก็ได้ออกมาโพสต์ ก่อนเกมการแข่งขันซึ่งก็ถือว่าสมหวังครับหลังจากที่ก่อนการแข่งขันนั้นนี้เนี่ยทาง Facebook ของคุณกรุณา ชิดชอบนะครับก็โพสต์ภาพพร้อมเช็คอินอยู่ที่สนามธันเดอร์โดม ของเมืองทองนะครับก็บอกว่าก่อนเกมก็บอกว่าซินเจียยุอีซินนี้หัวชัยนะครับสวัสดีปีเสือคำรามนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีสมหวังทุกประการร่ำรวยมั่งคั่งเฮงเฮงตลอดปี และขออั่งเปาเป็นสามแต้มนะครับนะครับนี่ก็เป็นโพสต์ของทาง คุณกรุณา ชิดชอบนะครับที่โพสต์ก่อนเกมพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ได้สามคะแนน ไปแบบสมหวังที่ตั้งใจไว้นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมของศึกฟุตบอล รีโวไทยลีกนะครับในเกมคู่บิ๊กแมตช์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี้นะครับก็ใครได้ดูชมเกมอยู่ก็ มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับเกมนี้ผมก็มองว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่สู้กันสนุกเลยนะครับแม้ว่าจะมี บางจังหวะที่อาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับก็อยู่ที่มุมมองนะครับซึ่งเกมจบแล้วทุกคนก็คือเพื่อนกันนะครับก็ไปสู้กันใหม่ในแมตช์ต่อๆไปบุรีรัมย์ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขามาดีจริงๆนะครับโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเข้ามาเปลี่ยนเกมแล้วก็สร้างมิติเกมรุกกับบุรีรัมย์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับก็เรียกว่า เป็นการเสริมทัพที่ตรงจุดเราไม่ได้เห็นบุรีรัมย์ที่มีนักเตะต่างชาติฝีเท้าดีแบบนี้และลงตัวแบบนี้มาพอสมควรแล้วนะครับก็เชื่อว่าแฟนบุรีรัมย์จะแฮปปี้และมีความสุขกับทีมตอนนี้ส่วนเมืองทองครับภาพรวมวันนี้อย่างที่บอกไปคือมาริโอ ยูรอฟสกี้เนี่ย สามารถทำเกมสู้กับเมืองทองอ่าบุรีรัมย์ได้ขนาดนี้ผมว่าก็ยอดเยี่ยมแล้วนะครับด้วยแท็กติกเกมรุกที่เกมสวนกลับที่อันตรายนะครับก็อาจจะมีบางจังหวะที่ยังต้องพัฒนาและปรับปรุงแต่ก็ถือว่า ยูรอฟสกี้คุมเมืองทองได้น่าสนใจและน่าติดตามและมีอนาคตนะครับโอ้นี่เป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมที่ดูแล้วสนุก สนุกคุ้มค่ามากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่ก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแชร์กันได้ในคอมเมนต์นี้เลยนะฮะรวมถึงกดไลค์กดแชร์นะครับแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้แล้วก็ช่อง YouTube Channel ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ